สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์นะครับ KhonkaenLiving นะครับซื้อขายบ้านและที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้แบงค์พาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่ทำเลศักยภาพเลยก็ได้นะครับตรงที่แบงค์ยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านแฝดนะครับสไตล์นอร์ดิกนะครับมีทั้งหมด4หลังนะครับพื้นที่ที่แบงค์อยู่ตรงนี้ยืนอยู่ที่ซอยศรีจันทร์24นะครับตรงนี้ออกไปประมาณสักไม่ถึง50เมตรหรือ100เมตรตรงนี้ก็เป็นถนนศรีจันทร์แล้วนะครับเลี้ยวเข้ามาจากปากทางไม่ไกลนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ในย่านชุมชนอะไรก็ว่าได้นะครับก็ต้องบอกว่าทำเลดีจริงๆนะครับไม่เปลี่ยวเลยนะครับเหมาะสำหรับ พี่ๆพยาบาลหรือพี่ๆโลตัสแมคโครที่ทำงานอยู่ในเขตนี้นะครับโอเคครับแบงค์จะพาทุกท่านไปชม รายละเอียดของบ้านหลังนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ สองหลังแรกนะครับที่จะเสร็จน่าจะ ภายในเดือนมกราคมนี้นะครับส่วนอีกนั้นก็จะ เร็วๆนี้นะครับกำลังเร่งนะครับพี่ๆลูกค้าก็เข้ามาชมกันเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบรรยายไปทีละส่วนนะครับแล้วก็อาจจะให้พี่ๆเห็นนะงานโครงสร้างงาน structure ตรงนี้ด้วยว่าเราก่อสร้างเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านหลังที่1นะครับกว้างสักประมาณ6เมตรกว่าเลยนะครับพี่ๆ5-6 เมตรนะครับสามารถจอดรถได้2คันสบายเลยก็จะมีรั้วกั้นระหว่างบ้านตรงนี้นะครับฟึบขึ้นมานะครับแล้วก็ มีรั้วตรงนี้เป็นรั้วพับนะครับพับแต่ว่าในที่นี้คือเราจะ ทำใส่ประตู รีโมทนะครับให้มันแบบ พับแล้วก็เปิดได้เต็ม โดยที่ ไม่ต้องลงรถเลยนะครับเปิดลงมาเปิดประตูให้มันจอดได้เต็มที่สุดแล้วก็เราจะเทพื้นคอนกรีตสแตมป์เป็น พื้นรองจอดรถให้เลยนะครับโอเคแล้วก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ ดูตัวบ้านก่อนด้านหน้า ตรงนี้นะครับพี่ๆระหว่างบ้านตรงนี้เป็นผนังร่วมกันก็จริงนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ ชั้นเดียวนะครับเราใช้ผนังใครผนังมันนะครับเป็นการก่อเบิ้ล2ก้อนนะครับแล้วก็ยัดโฟมเข้าไปตรงกลางการลดเสียงนะครับ โอเคครับมาตรงนี้เป็นหน้าต่างเหมือนที่ผมออกแบบไว้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูนะครับก็จะเป็น บันไดขึ้นไปนะครับลานจอดรถนี่ก็กว้างมากเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเค เมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะครับจะเป็นบาน กระจกสไลด์นะครับ 3D เหมือน 3D ผมเลย พบกับห้องโถงก่อนเลยนะครับอันดับแรกตรงนี้ก็แล้วแต่พี่ๆจะดีไซน์เป็นโซฟาหรือพี่ๆจะจัดตรงไหนก็ได้นะครับเป็น โต๊ะทีวีหรืออะไรก็ได้ส่วนตรงนี้นะครับเป็น ทางโครงการจะทำเป็นฝ้าหลุมให้ ทำเป็นฝ้าหลุมโค้งๆให้เหมือนที่ผมดีไซน์ 3D นะครับ โอเคขออนุญาตหันมาทางนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เดินไปเพื่อขึ้นชั้น2นี้ก็จะมีหน้าต่างนะครับน่าจะเป็น4บาน 4 บานสไลด์ทั้งหมดเลยนะครับด้านข้างกว้าง เปิดโล่งนะครับเย็น ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำห้องที่1ใต้บันไดมีความพิเศษยังไงนะครับ ปกติเนี่ยห้องน้ำใต้บันไดเนี่ยจะเล็กแต่เนี่ยใหญ่กว้าง แล้วก็สามารถอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ด้วยนะครับมีติดสายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วเดินท่อน้ำดีไว้สำหรับทำ rain shower ทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับคือดีดีดีมากนะครับผม อันนี้เป็นห้องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับ ทำเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับแบงค์จะพาพี่ๆไปชมด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนที่1นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น 3D ให้ดูอันนี้พี่ๆช่างเขาก็พักกันในนี้นะครับเวลาทำงานก็ช่วงนี้เรากำลังเร่งงานกันแบบ ไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็จะมีหน้าต่างด้วยนะครับพี่ๆเป็นห้องนอนแต่ไม่ทึบนะครับเปิดหน้าต่างนะครับสามารถสนทนาหรือว่าเปิด ระบายนะครับตรงนี้นี่มีตรงนี้ก็มีหน้าต่างตรงนี้มีหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทนะครับเราก็จะไปชั้นไม่ใช่ชั้น2ไปด้านหลังต่อนะครับอันนี้ก็เป็นห้องครัวเปิดมาก็จะเจอตรงนี้นะครับนี่ห้องครัวนี่กว้างมาก พี่ๆครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย ผนังตรงนี้นะ มันไม่ใช่ผนังเดียวกันนะเขาก่อเป็น2ชั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ จากท็อปวิวให้ดูมันจะเห็นว่าเป็นผนังแยกกัน นะครับ เป็นผนังใครผนังมันตัวนี้มีเคาน์เตอร์ครัวให้ตัวนี้ก็ต่อเติมขึ้นไปให้ถึงตรงนู้นเลยนะครับมีปลั๊กไฟมีอะไร ให้พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อการทำห้องครัวนะครับ ตรงนี้ เทคอนกรีตคสลอย่างดีคอนกรีตเสริมเหล็กหนามากนะครับเป็นกำแพงกันดินเป็นกำแพงที่แข็งอีกชั้นหนึ่งนะครับแบบว่าแข็งแรงมากนะครับ น้ำไม่ซึมใส่กันซึมเรียบร้อยดินจากฝั่งนู้นหรืออะไรน้ำหนักไม่สามารถกดมาฝั่งนี้ได้เพราะว่าเขา เทหนามากเสริมเหล็กหนามากเลยนะครับ ก็จะมีท่อระบายน้ำด้วยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นถ้าน้ำไหลมาผมก็จะมีท่อนะครับกั้นตรงนี้ ก็จะไหลลงมาท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับก็จะไหลลงนี้เลย หน้าบ้านไปนู่นเลยนะครับพี่ๆครับ เราจะเห็นหน้างานเรียวๆกันแบบนี้กันเลยนะครับ นี่เลย ด้านข้างนะครับเดินไปก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเดินไปไม่ได้เพราะติดนั่งร้านนะครับ ของจริงจะเดินได้นะครับมีแก็บนะครับ โอเค ด้านบนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเราก็จะไปที่ ห้องด้านบนกันต่อนะครับ ขึ้นบันไดครับอันนี้ก็บันไดยังไม่เสร็จนะครับบันไดก็จะถูกปูด้วยพื้นไม้นะครับไม้อย่างดีนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ให้เป็นห้องโถง ตรงบันไดตรงนี้ก็จะมีไฟมีอะไรห้อยให้กิ๊บเก๋กันเลยทีเดียวนะครับบันไดเนี่ยมีทั้งหมด19 ขั้นนะผมถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่เจ้าของเขาบอกอยู่เขามี การดีไซน์มีฮวงจุ้ยอะไรเขามีหลักการดีไซน์ของเขาอยู่นะครับ เป็นบันไดวนสวยงามมากเลยนะครับ โอเคผมจะค่อยๆเดินหน่อยนะครับเพราะว่าบันไดมันยังไม่เสร็จนะครับ โอเคครับขึ้นมาชั้น 2 จะเจอกับทางเดินตรงนี้กันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็น ที่กั้นเป็นระเบียงนะครับเหมือน 3D ที่ผมขึ้นให้ดู เราก็มาดูที่ห้องนอนที่2นะครับหรือเป็นห้องนอน Master Bedroom กันเลยนะครับตรงนี้ เปิดประตูเข้ามาปึ๊บ ปิ้งนะครับเป็นเหมือน 3D เลย เตียงอาจจะวางตรงนี้ตรงนั้นผมวางโทรทัศน์นะครับถ้าเป็นผมนะที่ผมทำ 3D ออกมานะครับ นี่เป็นประตู งั้นหน้าต่างเปิดมองด้านนอกได้ วางโซฟากิ๊บกีนะครับตรงนี้นั่งพักผ่อน เปิดประตูออกไปรับลมบรรยากาศนะครับ ระเบียงกว้าง1เมตร20เซนติเมตร 1.2 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะถูกทาด้วยสีส้ม เป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับ สูงมาก ตึ๊ดๆมองไปด้านหน้าบ้านนะครับ นี่เลย ถนนนี่ทำใหม่นะครับเดี๋ยวทำใหม่ทำผิวจราจรใหม่ รั้วก็จะทำทาสีใหม่นะครับ มี ที่ระบายน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เหมือนมาบรรยายงาน structure งานโครงสร้างเลยนะครับไม่ได้แบบว่าบ้านมันยังไม่เสร็จร้อยนะครับ ก็อยากให้เห็นให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับเปิดออกไป ชมวิวหรือรับลมเย็นๆนะครับ นี่พี่ๆดู เหล็กหนาเชื่อมคู่นะครับ ใส่เฟกเรียบร้อยเดินสายไฟ ใส่เฟกใส่ junction box ทุกอย่างนะครับ ต่อมานะครับห้องน้ำ ในห้อง Master Bedroom อ่างล้างหน้าชักโครก แล้วก็เป็นที่อาบน้ำตรงนี้ กว้างนะครับห้องน้ำกว้างแต่ละห้องนี้กว้างจริงๆต่อมาเราจะไปอีกห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนที่อะไรที่3ครับก่อนไปห้องนอนที่3มาห้องน้ำที่3อีกห้องหนึ่งนะครับผม นี่เลยเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เป็น3 section นะครับ เหมือนโครงการที่แล้วที่โคกฟันโปงนะครับทำเป็น3 section section ทางโน้นนะครับเป็นห้องน้ำอ่างอาบ อ่างล้างหน้าครับแล้วก็ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีสายไฟเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ครบจบพี่ไม่ต้องมาตัดมากรีดมาเดินใหม่ ต่อมามาที่ห้อง นอน ที่3นะครับ ผมดีไซน์ไว้ปุ๊บเปิดเข้ามา หน้าต่างด้านหลัง ตัวนี้ก็มีหน้าต่าง ทีนี้ผมใส่ชั้นหนังสือนะครับถ้าเป็นผมผมจะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆแล้วแต่พี่ๆจะดีไซน์นะครับกว้างห้องกว้างใส่เตียง5ฟุตก็ได้3ฟุตก็ได้นะครับสบายมากเลย นี่เห็นนะด้านหลังนะครับพี่ๆตรงนี้เขาทำ รั้วกันดินไว้ทำสูง ก็อาจจะเป็นนี่สูงแค่นิดเดียวครับประมาณถึงชั้นตรงนี้ของเราเอง ตอนนั้นก็เป็นรั้วกำแพงสูงมา ไอ้ที่สูงๆดำๆนี่เป็นหญ้าเท่านั้นเลย นี่นะครับเหมือนที่ผมบอกนี่ อิฐ2ชั้นอิฐคนละก้อนเลยนะครับกำแพงแยกกัน ต่อครัวให้แล้วเรียบร้อยครับไม่ต้องไปต่อเอง จัดไป ยังเหลือกันอีกห้องนอนที่4นะครับอีกห้องหนึ่ง ครับ เลี้ยวมากันเลยนะครับผม นี่นะครับ ห้องนี้ก็กว้างเหมือนกัน นี่ผมดีไซน์ไว้ตรงเอาเตียงไว้ตรงนี้แล้วผมก็เอาโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ1จุดนะครับ2จุดแล้วก็3จุดอีกตรงนี้นะครับแต่ละห้องเราก็ ทำการเดินสาย แอร์ไว้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปกรีดไม่ต้องไปอะไร สี่หลังเท่านั้นนะครับผมจะพาเดินไปดู ถนนหน้าบ้านกว้างมากโอ้น่าจะ6เมตรกว่า น่าจะกว้างกว่า6เมตรมีท่อระบายน้ำแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง ตรงนี้ทำผิวจราจรใหม่เดี๋ยวผมทาสีทาอะไรใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เดินออกไป จะเป็นซอยนะครับตรงนี้ จะมีหอพักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะขอทำรีโนเวททำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับ พวกสีพวกอะไรตรงนี้ ตรงออกไปตรงถึงหอสีขาวตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวขวาประมาณสัก50เมตรก็ถึงถนนศรีจันทร์แล้วนะครับ ข้างๆก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆหลังจากที่แบงค์พาเดินชมบ้านนะครับแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้ก็มี4หลังนะครับก็จะ1 2 3 4 4ยูนิตนะครับก็จะเป็น บ้านแฝดนะครับบ้านแฝดทาวน์โฮมนะครับเพราะว่า2หลังแล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็อีก2หลังก็แบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับมันจะไม่ติดกันเป็น พืชเดี่ยว4หลังเลยนะครับก็หลังละประมาณ35-40 วาประมาณนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านบนล่างนะครับรวมห้องครัวก็ประมาณสัก100 160 170 ตารางเมตรไม่รวมโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถก็ประมาณสัก ประมาณ30ประมาณนี้นะครับ30ถึง40นะครับเพราะว่า กว้าง6เมตรนะครับประมาณ6 6 5 30หรือประมาณ5เมตรประมาณนี้นะครับก็ ตอนนี้เราก็จะน่าจะเสร็จ2หลังแรกน่าจะเสร็จประมาณสักสิ้นเดือนมกรานี้นะครับก็จะตอนนี้ก็เปิดให้พี่ๆลูกค้าเข้าชม presale โครงการกันอยู่นะครับยังไงก็สนใจเข้าชมบ้านเลยก็ติดต่อแบงค์มาได้นะครับแต่ผมขึ้นเบอร์ที่อยู่หรือตามคลิป detail ด้านบนได้เลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆที่สำหรับการติดตามรับชมการรีวิวในครั้งนี้นะครับก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าถือคนเดียวนะครับก็ถือให้ชม real ๆการสร้างบ้านกันไปเลยว่า โครงสร้าง structure นั้นนี่นู่นเป็นยังไงนะครับก็ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ